กินง่ายๆนะครับ แบบ
พี่แม่ใจ
บ้านๆ
ที่วะ
ทางด้านเขาเรียกว่าอย่างก็ลวกจิ้มนี่ครับลูกชิ้นก็มี กินง่ายๆครับบ่ต้องไปปรุงไปหยังให้แม่ครัวทางด้านแม่ยายแม่ยิ่งเพิ่นยากนะครับแต่มื้อนี้สิ สาธิตให้ทางด้านทีมงานของหมู่เฮานะครับ ได้เห็นนี่ครับมื้อนี้ ครับมีเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องนัวใส่เบิดเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปลงเดี๋ยวหม้อน้ำมันร้อนก่อนนะครับ เป็นลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นที่ชนะตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะเขาเรียกว่าลูกชิ้น แชมป์
เปียกหมดแล้ว
นี่แซ่บครับผม
พี่
บ่ต้องไปเอ็ดหยังหลายครับผมบรรยากาศนะครับ ช่วงฝนกำลังตกของเราเดี๋ยวมื้อนี้นะครับบรรยากาศถือว่า
กลับบ้านไหม
ฝนตกนี่ ครับผม มาฮ้อนมองนี่แหละครับ กินอยู่บ้านเฮานี่นะครับบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ ครับตะไคร้ดับข้าวนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นปลาเป็นเนื้อเป็นหยังนะครับ ผม พอมันเดือดจังหน่อยแล้วเราก็เอาลงครับ ลงแซ่เลย ครับ ลงแซ่นะครับ นี่ครับผม ลูกชิ้นของเรานะครับรอจังหน่อยนะครับ ผมหลังจากนั้นให้น้ำเดือดแห้งๆเขาก็เอาลูกชิ้นลวก ปกติมันก็แซ่บอยู่แล้วครับ ลูกชิ้นนี่นะครับ ลูกชิ้นนะบรรยากาศนะครับอยู่บ้านนี่นะครับ ผม เอ็ดงานหลายๆเอ็ดงานเอาเงินกันหลายๆตายไปแล้วบ่ได้ใส่ ครับผมนี่ ครับมีความสุขกับชีวิตณปัจจุบันของเฮานะครับอย่าไปเดือดร้อนมากมาย
อันนี้ลูกชิ้นอะไรนะครับ ลูกชิ้นไม่เคยแพ้
ลูกชิ้นไม่เคยแพ้ลูกชิ้นนี่แชมป์
คือลูกชิ้น
<laughs> ครับผมเดี๋ยวให้น้ำมันร้อนๆกันนะครับ ลูกชิ้นเขาจะได้แบบ เวลาเขาลวกแล้วมันจะได้แบบอันนี้ลวก หมูนะครับ ผม โอ้เนี่ยครับ ผมนี่เด็กๆมาเล่นน้ำครับนะเด็กๆอยู่เด็กเบิ้งเด็กๆข้างหลังเด็กๆนะ มาขนาดเลยนะครับผมเพิ่นเวลาถึงฝนนี่เด็กๆเด็กๆเบิ้งเด็กๆครับ <laughs> มากหลายนะครับทำได้ฝนนี่ครับเย็นสบายครับผม บรรยากาศบ้านเฮาก็จะไปเดือดเลือกมากมายอย่างครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับแล้วก็มีหมู่มีพวกมีน้องมีนุ่งมาเล่นน้ำ ก็ถือว่ามีความสุขแล้วชีวิตนี้นะครับอย่าไปโหยหาอย่างมากมายนะครับเอ็ดปราสาทราชวังใหญ่ปานใดก็ ดูแลรักษายากครับผมสู่ขนาดห้องน้อยๆนี่มันกวดยากอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะลวกจิ้มให้แซ่บๆจังครับจะไปหากินแนวดีไปไหนแล้วครับขี่ออกคือเก่าครับผมนี่ลูกชิ้นแซ่บเฮา เดี๋ยวรอให้มันเดือดจังหน่อย
อันนี้เมนูยังเหรอครับนี่
เมนูครับลวกจิ้มครับผมลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม ง่ายๆครับ แก้มเรา
ง่ายๆครับลวกจิ้มในภาษาบ้านๆเฮาลวกจิ้มในบรรยากาศ ฝนพรำๆนะครับ ในวันที่ฝนตกเธอคิดถึงฉันบ้างไหม <laughs> ครับได้ดีแล้วครับผม เอากันลวกเลยครับลวกลูกชิ้นนี่ปกติมันก็สุกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเฮาก็ลวกให้บรรยากาศมันได้จักหน่อย
ลูกชิ้นนี่พ่อชิ้นได้ป่ะครับ
บ่ได้ครับเพราะว่า หลายหม่องแล้วเขาว่าให้พ่อชิ้นพ่อชิ้นนี่บ่ได้มีแต่ลูกทั้งนั้นนะครับ ผม นี่ครับผม ลูกชิ้นของเฮานะครับ
โอ้ตาแซ่บครับ
นี่ครับ ลวกจิ้มอร่อยๆนะครับ มีน้ำจิ้มของเขาอยู่แล้ว
อันนี้ก็
ครับ
ค่านี่บ่ได้ซื้อเลยนี่
บ่ได้ซื้อครับ
มองหันเลยมองหันเลยนี่
มองหันเลยครับผม
มีทุกมี
บ้านๆของเขาเลยครับ